อ่ะคุณผู้ชมนะกลับมากันต่อนะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะช่วงนี้นะคะเราก็จะไปพูดถึงคุณก้องห้วยไร่กันหน่อยเพราะว่าเคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาหลายเดือนแล้วยังไม่จบสักทีไง
อืม ค่ะ
ที่มีปัญหากับผู้จัด
ฮะ
นะคะกับต่างประเทศจนตอนนี้ต้องออกมาจบปัญหาเรื่องราวนี้สักทีนะคะกรณีที่คุณผู้ชมคุณอารีเมลบี้คนนี้เป็นผู้จัดคอนเสิร์ตในต่างประเทศคือมีพร้อมทนายความแล้วก็หลักฐานลงบันทึกประจำวันที่ไปแจ้งความที่สน.บางชันน่ะ
ฮะ ค่ะ
แจ้งคุณก้องห้วยไร่เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องราวว่าเออหลังทำสัญญาจ้างคอนเสิร์ตแล้วนะคะที่ทวีปยุโรปแล้วผู้จัดนะเขาก็เตรียมฟ้องว่าคุณก้องห้วยไร่อย่าเบี้ยวงานนะคะเนื่องจากติดต่อไปแล้วก็ถูกเพิกเฉยจนคุณก้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้มาโพสต์ข้อความลง อินสตาแกรม เกี่ยวกับกรณีนี้บอกว่าคือเคลียร์กับทางผู้จัดในยุโรปเรียบร้อยแล้วล่ะได้เงินน่ะเงินก็คืนเป็นค่าใช้จ่ายให้กับทางผู้จัดหมดแล้ว
อืม
และจะไม่มีการแถลงเรื่องราวนี้แต่อย่างใดก็ยืนยันว่าเขาไม่ใช่คนขี้โกงไม่มีความรับผิดชอบอะไรคือ
อืม แค่ไม่ไปเฉยๆ
<laughs> ไม่คือเหตุการณ์นะคะ
<laughs> แค่เทเฉย
เมื่อต้นเดือนเมษายนเนี่ยเรื่องไปจัดแสดงที่ยุโรปเขาก็ขอบคุณผู้จัดมาด้วยนั่นแหละที่
ๆเออ
ที่ทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นไปด้วยการพูดคุยเข้าใจกันน่ะนะคือเขาบอกว่ามันเป็นที่การสื่อสารนะผิดพลาด ใช่หรอแต่ว่าอยากให้ทุกอย่างมันจบด้วยดีไงแต่พอเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วเขาก็อ่ะคือในส่วนของค่าใช้จ่ายอะไรไปทั้งหมดแล้วด้วย
อืมก็ดีแล้วค่ะ
นะครับ ค่ะไม่มีการแถลงโต๊ะอะไรอยู่ดีเนาะ
คุณคุณ คุณ คุณอาลีแกก็ถูกคนที่นั่นด่าสาปส่งอะค่ะ
เออโดนเยอะ
คุณก้องก็ไม่โดนแล้วนะคะเพราะไม่ได้ไปแล้วนะคะคุณอาลีแกก็โดนด่าสาปส่งไปแล้วนะคะก็เห็นใจคุณอาลีค่ะนะคะงานนี้นะคะก็เทนะคะ
ค่ะ ค่ะ เทเทอะไร
เทเลทับปี้
โอ้ไปเปิดดูดีไหมเอาสีแดงนะหนูอ่ะหนูเป็นตัวสีแดง
เท เทเลอ้าวเวลาเขาเรียกว่าเทเนี่ยมันจะมีหลายเทเทเลอร์สวิฟเทเลทับปี้เทเลคอมเอเชีย
แต่คราวนี้พี่เรียกเทเลทับบี้ไง
เทโลเอนเตอร์เทนเมนต์มึงโดนเทมาเหรออืมกูโดนเทเทเลอร์สวิฟมา
อืม เอาไม่ใช่เทโครมนะ
<laughs> ไม่ใช่
อ่ะคราวนี้ไปดูเหตุการณ์คุณเมย่ากันหน่อยนะคะเมย่าอะไร
อืม นนทวันทองเหลงอดีตมิสไทยแลนด์เวิลด์
อ่า ใช่
มีลูกแล้วนะคะท้องแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ก็เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งแต่งงานเข้าพิธีวิวาห์กันไปหมาดๆเลยกับหนุ่มต่างประเทศนะคะหวานใจชาวสวิตเซอร์แลนด์ก็คือคุณฟิลิปบรามาสนะจูงมือกันแต่งงาน
อืม ฮะ
อัปเดตหน่อยใน อินสตาแกรม นี่ภาพนี้เขาเนี่ยก็บอกให้แฟนๆได้ทราบกันโพสต์เป็นรูปถ่ายสวมบิกินี่สีชมพูแล้วก็มีสามียืนอยู่ข้างๆด้วยมาจับท้องอะนะ
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะจับส่วนข้างหลังอะแคปชั่นเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
Our first family portrait little one มีแฮชแท็กด้วยว่า
อืม
family time คือถ้ามันแปลเป็นไทยก็เอาง่ายๆนะ ภาพถ่ายครอบครัวภาพแรกของเขาแล้วก็มีเจ้าตัวเล็กด้วยเนี่ยแหละ
ห้า
เออ เป็นชุดชุดบิกินี่เนี่ยถักเองนะที่ใส่อะแคปชั่นแซ่บขนาดนี้
อ่า
เออ มีมีแบบมีนี่ด้วยนะ หลบหน่อยแม่จะเดิน
เออ
คนที่ไปเห็นก็ไปกดไลค์คอมเมนต์กันว่าเออแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่มีเจ้าตัวน้อยแล้ว
ค่ะดีใจด้วยค่ะนะคะน้องเมย่านะคะ
นะคะ สวยเนาะ
ก็ไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ คือพี่เคยบอกนี่ว่าเขามาถูกทางแล้ว
มาถูกทางแล้วผู้หญิงไทยหลายๆคนเนี่ย
ชีวิตดีนะ
ผู้หญิงไทยหลายๆคนที่เราเกิดมาเราไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ขาวน่ารักเหมือนสาวเกาหลีสไตล์แบบสาวเกาหลีพริตตี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
หลายคนเขาก็ มีความแน่วแน่ที่จะ ผู้ชายไทยไม่ชอบ ผู้ชายไทยส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงขาวตัวเล็กนมใหญ่ตาโตๆหน้าแบบแบ๊วๆพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อผู้ชายไทยชอบแบบนั้น
ผู้ชายไทยชอบแบบนั้น
คืออย่างคุณเมย่าเนี่ยเขาเขา
เขาไม่ใช่สเปคผู้ชายไทย
เขาเขาสเปคแบบนั้นแล้วเขามาถูกทางเขาไปได้ดีแล้วอ่ะแล้วถ้าอย่างหนูหนูควรแบบหาผู้ชายแบบไหน
ไม่หนูยังหนูยังเป็นหมวยไงเข้าใจป่ะหนูยังมีมีโอกาสเลือกได้เยอะแต่ว่าอย่างอย่างอย่างผู้ผู้หญิงบางคนเนี่ย
เออ อืม
เขาเกิดมาอ่าสวยแต่เขาคมแต่ว่าเขาผิวคล้ำหรือหรือบางคนก็ผิวดำ
ค่ะ อืม
ก็จะมีความรู้สึกว่าผู้ชายจะมีความรู้สึกว่าไม่ไม่เอาอ่ะไม่เอาผู้หญิงพวกนี้ผู้หญิงพวกนี้ดำไม่เอาไม่สวยคือผู้ชายไทยจะมีค่านิยมว่าผู้หญิงขาวต้องสวยผู้หญิงดำคือไม่สวยจนทำให้ผู้หญิงคล้ำๆหลายคนเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรฉันก็จะอยู่แบบอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันไม่สามารถที่ฉันเปลี่ยนอะไรก็ได้แต่ฉันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสีผิวของฉันได้
อืม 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 อืม
มันมีมาตั้งแต่เกิดและพ่อแม่ฉันก็เผ่าพันธุ์ฉันก็ดำมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรแต่น้องรู้ไหมคะว่าผู้หญิงผิวสีแทนหรือผิวดำในบ้านเราโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยไปเดินเยอรมันเนี่ย เดินไม่ถึงเสาไฟฟ้านะคะ
ได้ผู้ชายกลับมาแล้ว
ผู้ชายเยอรมันจีบยิ่งกว่านะรักยิ่งกว่านะเพราะเขามองว่าผู้หญิงลักษณะนี้คือผู้หญิงที่สวยมาก
อ้าวแล้วเขาไม่ชอบผู้หญิงเยอรมันด้วยกันเองเหรอ
ผู้หญิงเยอรมันอ้วน
แล้วผู้หญิงเยอรมัน
ผู้หญิงเยอรมันเป็นผู้บ้านเมืองเขาเจริญผู้หญิงเยอรมันวันวันช้อปปิ้งทำเล็บ
อืม
ไม่สนใจผู้ชาย
อืมเปอร์เซ็นต์ที่ผู้ชายเยอรมันจะชอบเนี่ยจะชอบคนไทยมากกว่า
จะชอบผู้หญิงไทยเขาบอกว่าจากไทยแลนด์เนี่ยผู้ชายเยอรมันจะบอกจะชอบมาก
อืม อืม
เดินไปปุ๊บบอกไทยแลนด์ผู้ชายเยอรมันรักเหลือเกิน ไม่รู้เป็นอะไรจนบางประเทศอย่างฟิลิปปินส์ก็บอก
อืม
Thailand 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 เวียดนามก็ Thailand Thailand Thailand
ได้เลยได้เลย
แต่พออยู่ไปแล้วมันไม่ใช่ไทยไงคุณผู้ชมเข้าใจไหมคนไทยคือคนไทยพออยู่ไปแล้วอ๋อนี่มันไม่ใช่ไทยนี่มันเป็นฟิลิปปินส์อ๋ออยู่ไปแล้วมันเป็นเวียดนามนี่อ๋ออยู่ไปแล้วมันไม่ใช่นี่เออ
ค่ะ เออ อืม ค่ะ
เขาชอบผู้หญิงไทยมากผู้หญิงไทยเนี่ยเวลาไปเมืองนอกจำไว้เลยนะผู้หญิงที่ขาวๆไปยุโรปหรือไปอเมริกาขาวหมวยสไตล์พริตตี้เนี่ยพี่บอกเลยเดินเป็นร้อยวันก็ไม่มีใครจีบ
จบ โอ้
เดินไปร้อยวันไม่มีใครจีบไม่มีใครมอง
เผาได้เลยนะพี่
ถูกต้อง
โอ้ย
ผู้หญิงดำๆคล้ำๆหน้าตาบ้านๆธรรมดาหรืออาจจะสวยไปเลยแต่ว่าผิวคล้ำผิวดำอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ไม่ถึงสามวัน
ได้
มันลุมจีบ
เออ
ลุมจีบ
เออ
ลุมจีบเขาจะมองว่าเนี่ยคือสวยมาก
ค่ะ
อีขาวๆเนี่ยคือป่วย
อืม
อีเนี่ยเป็นมะเร็ง ให้คีโมจนซีด แต่ถ้าเมืองไทย
<laughs>
ยิ่งฉีดเท่าไหร่ยิ่งขาวใช่ไหม สวยสวยสวย
ชอบ
อันนี้ก็แล้วแล้วแต่รสนิยมแต่ละประเทศ เดินในเอเชียผู้หญิงขาวอาจจะมองว่าสวย
ค่ะ
แต่ถ้าไปยุโรปอเมริกาผู้หญิงดำกินขาดค่ะ
เออนะคะอ่ะคราวนี้ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณแนทกับคุณเจ๋งนะคะที่ดูเหมือนว่าคู่เขาเนี่ยเริ่มจะไปกันไม่รอดละ
อืม อือฮึ
นะคะเพราะว่ามันมีกระแสข่าวออกมาไม่ใช่กระแสข่าวหรอกมันเป็นการกระทำเลยแหละคือคู่นี้มันมีอุปสรรคเกี่ยวกับความรักมานานว่าเออระหองระแหงอะไรหรือเปล่าแล้วล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะไปไม่รอดเพราะคุณแนทเองเนี่ยคุณแนทนัชชานะเกิดอาการหัวเสียมาโพสต์ลง ไอ จี นี่ไงโคตรเลวจอดำตัวอักษรขาวใหญ่ๆอย่างนี้เลยแล้วมีแคปชั่นข้างล่างด้วย
อืม อืม ค่ะ ว่า
บอกมาว่า เนี่ยไม่ยงไม่เย็นละคือคือมันมันมันเป็นแคปชั่นอีโมติคอนน่าโกรธก่อนแล้วทางเพื่อนเขาคนที่รู้จักอะนะอย่างคุณฮาน่าลีวิสคุณนาวที่สานาถก็เลยมาคอมเมนต์บอกเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
อืม อืม
แล้วเขาก็เลยไปตอบกลับบอกไม่ยงไม่เย็นนะแล้วเย็นมานานแล้วผู้ชายก็ชั่วผู้หญิงก็เลวพอเออ
อ๋อแสดงว่าจับได้แล้วล่ะ
ทำให้หลายคนเนี่ยมั่นใจ
<laughs> แสดงว่าจับได้แล้วจับได้
หลายเออหลายคนก็เลยมั่นใจว่าเฮ้ยที่คุณแนททำลงไปนั้นต้องหมายถึงคุณเจ๋งแน่เลย
<laughs> อ่ะ คือเอาง่ายๆนะน้องแนทหนูเป็นคนสวยมากนะหนูเป็นลูกร็อกเกอร์นะเป็นลูกของร็อกเกอร์เมืองไทยระดับต้นๆของเมืองไทยหนูเป็นคนที่สวยมาก
ค่ะ อืม
นะลูกนะ เจ๋งเนี่ยเป็นผู้ชายที่เขามาเหมือนสามพระพระเอกเรื่องสามร้อยอ่ะ
โอ้ยสวยจริงอืม
สามร้อยเคยดูไหมไอ้พวกสามร้อยที่มีกล้ามหล่อๆกันหมดอ่ะที่มันหล่อกันทั้งสามร้อยแต่กูโดนอีสามร้อยคนนั้นลงแขกกูยิ้มเลยนั่นน่ะ
อ่าอ่า นี่เขา unfollow ไปด้วยนะเนี่ย
เออเจ๋งบิ๊กแอสเนี่ยเขาหน้าตาเอาพูดง่ายๆนะมันเป็น taste ของผู้หญิงอีกหลายๆคน แล้วก็เป็น taste ของกระเทย
อืม
มันหล่อ
ใช่หลอกคมหลอกเข้ม
แล้วมีหนวด แล้วมีหนวดเป็นแขกเหมือนโจรใต้หล่อๆ
เออ ค่ะ
กระเทยหิว
อืม
ผู้หญิงที่เห็นแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าผู้หญิงบางคนก็จะบอกเนี่ยแหละผู้ชาย บางบางคนเขาไม่ได้ชอบตี๋ๆนะ
อืม
บางคนเขาชอบเข้มๆนะผู้หญิงอ่ะ
อืม
โหหล่อจัง
หนูก็ว่าหนูก็ชอบเข้มๆแบบนี้นะ
ทุก ทุกคนเขาก็อยากจะกินถูกต้องไหมคะ
<laughs> เออ
ทุกคนเขาก็อยากจะกินพอรู้ว่าเป็น แฟนกับดารา ฉันจะต้องปาดหน้าเค้ก
ต้องมาให้ได้
ฉันจะต้องปาดหน้าเค้กแม่นี่ให้ได้
ค่ะ
เพียงครั้ง ฉันก็ถือว่าได้ชนะแล้ว
อุ้ย
อืม
คิดเก่งคิดแบบนี้เก่ง
เออก็มันก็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 คิดกันอย่างนี้แล้วนั้นแหละ
นี่แหละสังคมใช่ไหม
อืมนะคะสังคมจะกลายเป็นสังคังแล้วนะคะ
เออ ใช่
จนสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวนี้แหละคงจะไปจับได้
อืม
จับได้ว่าผู้ชายคงคุยหลายคน
คือตอนนี้คนน่ะก็ได้แต่คิดกันไปแต่ต้องรอว่าคุณแนทจะออกมาพูดยังไง
ถ้าโพสต์ขนาดนี้คือมือที่สาม
นะคะ
ผู้ชายเจ๋งเขาหน้าตาดีนะพี่เต๋าเคยเจอเขาแล้วที่ทีวีพูโหหล่อว่ะหน้าเหมือนพระเอกสามร้อยเลย
ค่ะ อืม
เอออะไรนีโอไนดัสใช่ไหมใช่ไหมนีโอไนดัสใช่ไหมอยากจะให้นีโอไนดัสเอาหอกแทงมาก
นีโออืมใช่ อ๋อแทงแทงฉันแดงแดงนะคะ
อยากจะแบบว่าให้นีโอไนดัสเอาหอกแทง
อ่ะ ค่ะ แทงพี่นะ แทงหัวใจนะ ไม่ใช่แทงส่วนอื่น
แทงข้างหลังกูนี่แหละ
<laughs> ไปดูข่าวนี้กันต่อนะคะ ข่าวสุดท้ายของเบรกนี้
อ่า
คุณเกรซค่ะ เขาเนี่ยก็แจ้งเกี่ยวกับเรื่องการอยากให้รองเท้าน้องๆทีมหมูป่าอะคาเดมี่นะคะเป็นรองเท้าสำหรับการช่วยเหลือก็คือให้เป็นกำลังใจเอาง่ายๆ
อืมอืม
แต่มันกลายเป็นกระแสดราม่าไง เพราะว่าคุณเกสเนี่ยเขาโพสต์ข้อความทวิตเตอร์หาน้องๆก่อนนะคะ ที่อยู่ที่ถ้ำหลวงเชียงรายว่าเออถ้าสามารถกลับออกมาได้อย่างปลอดภัยเนี่ยเขาจะมอบรองเท้าฟุตบอลให้สร้างเป็นขวัญและกำลังใจให้น้องๆ แต่ชาวเน็ตเนี่ยเขาไม่เข้าใจเจตนาที่คุณเกรซทำไงนะคะ แล้วเจ้าตัวพอมีโอกาสเจอก็เลยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เขาบอกว่าที่ตัวเขาทวิตข้อความลงทวิตเตอร์ตั้งแต่ สองสาม วันแรกเนี่ยน้องๆที่ติดถ้ำว่าเออให้กำลังใจอะไรแบบนี้นะ
อ่า
แล้วมันมีประเด็นที่คนเนี่ยนะคะเขาก็มามองไม่ดี
อืม
มาเข้าใจไปอีกแบบหนึ่ง
อ่าฮะ
นะคะ อย่างตัวคุณเอกตัวตัวคุณเกสเองเนี่ยเขาตั้งใจจะรวมตัวกับเพื่อนๆไงนะ ตั้งใจจะรวมตัวกับเพื่อนๆในทีมฟุตบอลไปแจกอุปกรณ์ต่างๆนั่นแหละ เพราะเขาคิดว่าเออสภาพน้องๆ แล้วคนอื่นๆในทีมหมูป่าเนี่ยจะย่ำแย่แน่ๆ เขาก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจว่าเออขอให้ออกมาให้ปลอดภัย
อืม
ก็หาสปอนเซอร์
ค่ะ
คือคนที่ทราบข่าวนี้เนี่ยก็อยากจะมาช่วยในส่วนของคุณเกสเหมือนกันแต่ว่าพอได้ยินในส่วนของดราม่าแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่ห้ามกันยากนะความคิดคน
คือคือตอนนี้เกสเกสก็ให้ได้ไม่ไม่แปลกไม่แปลกหรอกค่ะเกสก็ใจดีก็ให้ได้เขาไม่ไม่ไม่ผิดหรอกค่ะเขา
นะคะ แต่ความคิดคนไง
ความคิดคนบางคนเราก็ต้องปล่อยวางนะคะแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้น้องๆก็ออกมายังไม่ครบนะฮะยังไม่ครบจำนวนสี่นะฮะก็ยังยังไม่ได้ก่อนนะฮะแต่ว่าเกสจะทำด้วยการไปมอบรองทงรองเท้าพี่ก็ไม่แปลกหรอกค่ะมันไม่ผิดหรอกค่ะ
สี่เอง อืม อืม
มันเป็นเราเราเรามีโอกาสในทางสังคมเราเป็นดาราเป็นพระเอกเราจะมอบสิ่งดีๆให้กับเด็กที่ต้องการโอกาสมันก็เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ดีในสังคมนะฮะไม่ผิดนะฮะ
ค่ะ
คนเขาจะคิดอีกมุมนึงก็ไม่แปลกเหมือนกันอย่าไปว่าเขานะคะก็ปล่อยผ่านไปบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านี่มีไอรอนแมนด้วยนะฮะหนังนะฮะแล้วก็มีอีกหลากหลายเรื่องด้วยเช่นเดียวกันจะเป็นอะไรต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ